ว้าย แล้วมึงได้อีหยังมานั่นไป
อะไรเงี้ยของกัน
กูว่าให้มึงเอาขวดไปขาย กูบ่ได้ให้เอาเหล็กแหม
เอา
กูบอกอันนี้ เกิดเป็นมื้อเป็นเว็น จะแม่นกูยากนำแต่ควายนี่ล่ะ อุ้ย จักอีหยัง บักลูกเขยมันก็บ่เคยว่าสิจับสิจองถ่าดอก พุ้นน่ะ เบิ่งลักษณะ ได้ขวดเหล้าเหน็บขี้แหล่ เซ็งแซะ เซ็งแซะ มื้อใดก็ได้
แม่ใหญ่
นั่น
เหล้าเบิด ขอคืนแหน่
โอ้ย กูบ่มีดอก
เอ้า
กูบ่มีเงินอีกแล้วมื้อนี้นั่น นั่น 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 ขวดกูในกระสอบนั่น เอาไปขายไป
โอ้ย มันสิได้จักบาท ขวดในกระสอบได้บ่พอ 5 บาท
ห่วย เดี๋ยวเท่าใดก็เอาแล้วนั่นขวด
โอ้ย
ขนไปติละนั่น
บ่ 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 มันได้น้อย
โอ๊ย ได้น้อยก็อย่าสิเอา ไปหาทางใดก็ไปหาเอาติละเงินนั่น
โอ้ย
บ่เอ้ยแล้ว บ่แม่นเด็ก
ข่อยเห็นอยู่อย่างหนึ่งนี่ ข่อยจะไปขายของห้าง มันคือสิห้างแล้ว ข่อยเนี่ยมึงส่งเลย
อีหยังละบาดนี่
หัวอีหยังข่อยก็สิขอนำเจ้านั่นล่ะ
โอ้ ก็มีแต่ขวดของกูนั่น
โอ้ย
เต็มกระสอบอยู่น่ะ เห็นอยู่บ่ พูน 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 แม่นสอบขวดเบิดเด้อน่ะ
บ่ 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 เบิดนั่นได้ 3 บาท บ่เอาดอก
โอ้ย นี่มันกูยากนำบักอันนี้ มื้อใดก็ได้
ได้ 3 บาทหนึ่ง ไผสิอยากได้
น่ะ ว่าให้เอาขวดไปขาย เพิ่นว่าได้ 3 บาท เว้ย
เฮ้ย ตำไม่เท่านี่มันสิทันกู เว้ย ของแท้แบบหลาย นี่ นี่ หม่องมันสิได้เงิน โอ้ย ไปขายให้พ่อใหญ่เลิง <laughs> โลละ 10 บาทได้หลาย ได้หลายกว่าขวด โอ้ย ไป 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 เฮ้
ว้าย แล้วมึงได้อีหยังมานั่นไป
อะไรเงี้ยของกัน
กูว่าให้มึงเอาขวดไปขาย กูบ่ได้ให้เอาเหล็กแหม
เอา
กูบักอันนี้จังได๋จังเว้าบ่ฮู้เรื่องแท้นี่ อันนี้ของพ่อใหญ่มึงละแพงจนว่าเด้นี่ มันจังยังมาฮอดซุมื้อนี่ คันซั่นมันหมดแล้ว บ่ยังเด้นี่ ไถเหล็กกะซ่าง
เอ้า
มันยังย้อนหยัง ย้อนแพงเด้นี่ มึงสิมาเอาไปเฮ็ดหยังบาด
แนวเจ้าว่าบ่ได้ควรเลย หยังก็เอา ก็เอาตัวนี้ติ
โอ้ บักอันนี้ จังได๋จังบ่ฮู้ของเขาแพงเด้นี่
เอ้า
อุ้ย
เจ้าเนาะ โอ้ย ไปก่อน
อุ้ย บักอันนี้จังได๋จังเป็นจังซี่ เอาลงมาไว้ อุ้ย ของเพิ่นได้นั่น ของพ่อใหญ่ละแพง
อู้ กะซั่นเอาเงินมา
มันบ่มีบักอันนี้ กูจะแม่นจะให้บักอันนี้นะ เจ้ากูสิเว้าแนวใด เอาหลบเมือ เอาหลบเมือเด้อ มันบ่มีได้นี่ มันมีแต่อยู่นี่ได้นี่ มึงอย่าเรื่องมากเลยนะ เกิดเป็นมึงนี่บ่เฮ็ดหยังเลย หาแต่ของเงินของซานไปขาย